เอ่อท่านครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตารางงานที่ผมเคลียร์ให้ท่านครับใช่ ตารางที่ผมจัดให้ท่านที่เอ่อท่านต้องไปประชุมนะครับที่ ที่แคนาดาแคนาดาพรุ่งนี้นะครับแคนาดาวันที่สิบแปด สิบแปดนะครับสิบแปดมิถุนา ใช่ใช่ นี่ครับแล้วก็ตาราง วันที่ยี่สิบนี่ท่านรับปริญญาก่อนครับท่านรับปริญญาก่อนจะไปบริหารที่แอฟริกานี่ครับ
Yeah.
ใช่ไหมครับผมท่านท่านดูตารางงานของท่านครับ
Yeah.
ท่านดูครับอ่าท่านจะเอารถเอ่อเบนซ์ลีย์หรือว่าเป็นเอ่อ อ่าเป็นโรลส์รอยหรือว่าเป็นลีมูซีนครับท่าน
อืม
ลีมูซีนไหมครับ
อืม
ลีมูซีนก็ได้ใช่ไหมครับ
อืม
โอเค นี่ครับท่านดูตาราง ตอนนี้เอ่อ
ไม่ดูแล้ว
โรงงานดูดซ่วมของท่านโอเคมากเลยครับผม
โอเคไหม
โอเคมากเลยผมว่าตอนนี้เออการตลาดของท่านวางไว้ดีมาก
เราจะ โอไป มูสีละ
ตอนนี้ท่านรับดูดซ่วมอยู่หลายที่ใช่ไหมครับ
วันเจ็ด
ท่านรับดูดซ่วมหลายที่มาก
มีเราไม่รู้ที่
ตอนนี้ขยายเครือข่าย เครือข่ายการดูดซ่วม
จริงๆนั่นก็คือที่พี่อาลีมันมีรักแก่ไม่เจ็บ
ตอนนี้มีรถดูดซ่วมกี่คันแล้วครับท่าน
น้องเด็กงานได้แค่นี้ยอมมันก็ไม่ก็ไม่ก็ไม่ก็ก็ไม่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 
ประมาณพันกว่าคันแล้วพันกว่าคันแล้วในบริษัท อ่า
ไม่